สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับหรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำและไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่หนึ่งถ้วย คิงถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor นะครับ สามถ้วย ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ The Fool เป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ เจ็ดถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Five of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งดาบไพ่เนี่ยเสียขึ้นมาเป็นเพียงใบเดียวคือไพ่ Five of Pentacles นะครับไม่เป็นไรเนาะถือว่าเสียแค่ใบเดียวเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่โดยภาพรวมของชาวลัคนาเมษนะครับดูแล้วมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เติมเต็มกันและกันได้ถึงขั้นสิบเหรียญเลยทีเดียวนะครับมันมีโอกาสที่ชาวลัคนาเมษอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักที่หวานชื่นความรักที่ลงตัวความรักที่เรากำลังพยายามนะครับกับการที่จะประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขอให้ชาวเมษลัคนาเมษนะครับให้พยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆให้เป็นอิสระแล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังที่ดีเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองอาจจะต้องใช้เวลากับการทบทวนนะครับการตกผลึกการคิดการปรับในเรื่องของมุมมอง mindset สิ่งต่างๆแล้วตัวคุณเองอาจจะยังไปถึงขั้นถึงความรู้สึกในเรื่องของความรักที่ลงตัวกันได้มากขึ้นบางคนนะครับอาจจะอยากได้ commitment บางคนอาจจะได้ลักษณะของงานที่เป็นงานมั่นหมายงานแต่งงานเกิดขึ้นได้เหมือนกันขอให้ชาวเมษลัคนาเมษรักตัวเองให้มากๆใส่ใจดูแลกับตัวเองนะครับและพยายามมี safe zone ของตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงแล้วตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรทับลัคนาของชาวเมษทำให้ชาวลัคนาเมษมีโอกาสที่จะมีดวงเนื้อหอมปฐมเกณฑ์และเป็นราชาโชคด้วยแต่มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่า ดาวราชาโชคเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้เป็นราชาโชคที่อยู่ดวงเดียวแต่ยังมีราหูอยู่นะครับก็เลยทำให้อาจจะต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทุกอย่างจะค่อยดีขึ้นอะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณยังจบไม่ได้เคลียร์ไม่ลงนะครับแล้วก็ยังทำอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยให้ตัวคุณเองเนี่ยหันกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองเหมือนกับที่คุณเป็นเหมือนกับที่คุณกำลังตั้งเป้าหมายเอาไว้มันจะทำให้ตัวคุณไปถึงเป้าหมายความสำเร็จได้อย่างที่ดีขึ้นถ้าเราเห็นคุณค่าของตัวเองเขาก็ต้องเห็นคุณค่าของคุณเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการที่เราแบบมี เราอ่าเขาเรียกอะไรนะมีระยะทางระหว่างกันบ้างนะครับไม่ใช่ระยะทางสิเขาเรียกว่ามีระยะห่างระหว่างกันบ้างมันจะทำให้ตัวคุณกับเขาอะสามารถที่จะแบบเหมือนกับเข้าใกล้กันมากกว่านี้อีกนะครับการมีระยะห่างกับมีความที่จะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นเพราะว่าอะไรการที่เรามีระยะห่างมันจะทำให้ตัวคุณกับเขาไม่เกิด แรงกดดันอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เกิดความคาดหวังแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับที่เรามาดูภาพรวมของไพ่กันบ้างไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่าไพ่บอกว่าถ้าตัวคุณเองเนี่ยรู้จักที่จะรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองจากไพ่หนึ่งถ้วยสังเกตดูว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยจะเป็นตัวคนเดียวแต่สองถ้วยจะเป็นสองใบถูกไหมครับเป็นคนสองคนนั่นแปลว่าคุณสามารถตัดสินใจอะไรด้วยตัวเราเองได้เราอย่าเอาความคิดเราอย่าเอาความรู้สึกเราอย่าเอาทุกอย่างไปผูกติดกับคู่จริงอยู่ว่าเราอะมีคู่ครองคนรักเราสามารถที่จะแบบเหมือนตัดสินใจอะไรร่วมกันกับเขาได้นะครับแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งไม่ใช่ทุกอย่างเราเป็นอิสระกับตัวของกันและกันน่ะพูดง่ายๆคือเราต้องให้พื้นที่ว่างระหว่างกันบ้างอย่างที่บอกไงว่าเราเนี่ยสรุปไปแล้วเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้ว่าเราควรมีระยะห่างระหว่างกันบ้างให้ในลักษณะของการมีระยะห่างกันบ้างบางทีเนี่ยเขากับเราอาจจะมีปัญหากันเพราะเรากับเขาอาจจะมีบางสิ่งที่อยู่ใกล้กันเกินไปนะครับเห็นกันทุกอย่างพูดกันทุกอย่างมันเลยทำให้ทุกอย่างดูขัดดูไม่โอเคไปหมดแต่ถ้าเรามีระยะห่างเราจะไม่รู้ถึงข้อเสียกับเขาเนี่ยทั้งหมดบางทีเนี่ยบางคนนะครับโดยเฉพาะ อันนี้คือไม่ได้ว่าผู้หญิงนะครับแต่หมายถึงว่าผู้หญิงอาจจะเก็บรายละเอียดเก่งก็เลยเป็นคนที่แบบช่างคิดช่างสังเกตถูกไหมครับพออยู่ด้วยกันเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นให้เราทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ให้เราทำไมเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาบางทีก็ดูเยอะไปบางทีก็น้อยไปบางทีก็ไม่เข้าใจนะครับอะไรแบบเนี้ยบางทีอ่ะมันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นความรู้สึกของเอ่อตัวคุณเองที่อาจจะคิดแล้วก็อาจจะแบบเหมือนระแวงไปเรื่องกับความรู้สึกสิ่งต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะบางทีคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่มันเป็นห้าเหรียญนั่นแหละคือความเป็นเนกาทีฟตรงที่ว่าทำไมเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการทำไมเขาไม่รักเราเหมือนกับที่เป็นวันแรกทำไมเขาไม่แบบให้ใจเราหรือทำไมเขาไม่พูดความจริง ทำไมเขาแบบมีอะไรที่แบบปิดบังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับทำไมเขาต้องอยู่ในสถานะ on off ทำไมเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เราทุกข์ใจอยู่เสมอๆนะครับแบบนั้นเป็นต้น แต่บางทีอ่ะจริงอยู่นะครับบอกเลยว่าสัญชาตญาณของผู้ชายเนี่ยมักจะ ดูเหมือนเอาเปรียบผู้หญิงอ่ะเอาง่ายๆขอพูดตรงๆเลย ผู้หญิงจะได้เข้าใจว่าตัวผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอ็นเอียงหรือไม่ได้แบบให้เครดิตกับผู้ชายเนาะนะครับประมาณนั้นจริงๆอ่ะอยากเล่าพื้นฐานด้วยซ้ำว่าทำไมยังไงแต่ว่ามันอาจจะแบบ แล้วแล้วจะเล่าไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันบางคนก็อาจจะบอกว่าเสียเวลาก็เลยอ่ะตกลงว่าเอาตามนี้แล้วกันว่าบางทีแล้วอยากจะบอกว่าบางทีอ่ะผู้ชายก็อาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวบางทีผู้ชายเนี่ยก็มีความลักษณะเหมือนกับว่าตัวเองดูเป็นใหญ่ทำอะไรก็ได้ไม่นึกถึงผู้หญิงนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ผมอยากให้ผู้หญิงทุกคนเนาะมองมุมกลับมาด้วย บางทีผู้ชายก็ไม่ได้แบบง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับหมายถึงว่าไม่ได้แบบอะไรก็ดูง่ายไปหมดอะไรก็ดูเหมือนกับว่าเข้าข้างผู้ผู้ชายเข้าข้างถูกเข้าข้างไปหมดอะไรแบบนั้นเป็นต้นจริงๆอ่ะผู้ชายอ่ะก็ยังมีความรู้สึกที่ต้องอัดอั้นบางทีผู้ชายก็ต้องมีความรู้สึกที่ต้องไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับเพราะความรักของของคุณกับเขาอ่ะค้ำคอผู้ชายเอาไว้ทำให้ความรักของผู้ชายอ่ะไม่ได้เป็นอิสระกับสิ่งที่เขาต้องการ ผู้ชายต้องการอิสระผู้หญิงต้องการผูกมัด แล้วมันจะเท่ากันได้ตรงไหนล่ะในเมื่อคุณไม่ยอมลดละให้กับผู้ชาย นะครับแล้วผู้ชายก็ไม่เข้าใจผู้หญิงด้วยว่าทำไมต้องผูกติดทำไมต้องผูกมัดในเมื่อความรักความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันทุกอย่างก็โอเคแล้วไงแล้วทำไมต้องมาเรียกร้องอยู่ตลอดเวลารักก็บอกรักแล้วนะครับชอบก็บอกชอบแล้วแต่งงานก็แต่งงานแล้วจดทะเบียนก็แต่งจดแล้วแบบนั้นเป็นต้นแต่ผู้ชายพลาดตรงไหนรู้ไหมครับ ผู้ชายพลาดตรงที่ว่าผู้ชายน่ะมักจะทำอะไรด้วยตามใจตัวเอง นะครับอะไรแบบเนี้ยมากเกินไปเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูยากและลำบาก เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเข้าไปแตะเส้นของผู้หญิงตรงที่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายเนี่ยนะครับบางทีทำตัวไม่ชัดเจนจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่ากระวนกระวายอยู่ไม่สุขอยู่ไม่เป็นนะครับแบบนั้นเป็นต้นและผู้หญิงก็ไม่รู้จักควบคุมตัวเองได้เพียงพอแต่เข้าใจนะ นะครับผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงก็ต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองมากขึ้นกว่านี้ไม่ใช่แบบเอะอะก็รู้สึกว่าแบบเออเขาไม่ชัดเจนเขาไม่แบบนั้นแบบนี้ต้องนั่งต้องเคลียร์กันคือแบบผู้ชายก็หงุดหงิดอะคือแบบอะไรล่ะมันเยอะอะเกินไปเกินไปแบบเนี้ยนะครับบางทีผู้ชายอาจจะผิดก็ได้แต่บางทีอะผู้หญิงก็แบบค่อนข้างแบบเข้มงวดอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้ผู้ชายบางทีก็รู้สึกอึดอัดนะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบทุกอย่างคุณจะครอบเขาหมดเลยนะแบบแบบแบบนั้นแบบแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับผู้หญิงน่ะถ้าเกิดเข้าใจผู้ชายจริงอ่ะคุณต้องเปิดรับนะคุณต้องเข้าใจนะคุณต้องรู้นะครับว่าบริบทของผู้ชายน่ะคิดยังไงทำยังไงด้วย ไม่ใช่ว่าเอาคือคุณมองเอาในตัวเองเป็นหลักคุณจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะถูกเสียเปรียบตลอดเวลานะครับส่วนผู้ชายอ่ะก็รู้สึกว่าอึดอัดเพราะถูกผู้หญิงครอบทั้งหมดเลยเห็นไหมต่างคนต่างมุมมองคุณไม่ได้เรียนรู้เขาและเขาก็ไม่ได้เรียนรู้คุณต่างฝ่ายต่างเรียนรู้กันไม่พอแล้วก็แบบโทษกันไปโทษกันมาสาวไส้ให้กากินนะครับแบบนั้นเป็นต้นนี่คือผมอยากจะบอกว่าความเป็น negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์ของ relationship เนี่ย สมัยเนี้ยผมบอกเลยนะครับว่า จริงอยู่นะครับว่าผู้ชายเนี่ยมีสายมีมีมีอะไรที่แบบว่าผิดเยอะกว่าผู้หญิงแน่นอนอันนี้ยอมรับแต่สิ่งที่ผู้หญิงทำอะนะครับก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเออประมาณนั้นอยากจะบอกว่าผู้หญิงบางทีก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผู้หญิงบางทีก็ไม่ได้แบบเหมือนใส่ใจเติมเต็มหรือว่าไม่ได้แบบเคารพกับผู้ชายทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นเป็นต้นนะครับบางทีแล้วอ่ะการที่เราเคารพกันและกันอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าบางทีแล้วอ่ะปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นเนี่ยให้เราค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นอิสระกับความคิดเป็นไพ่ The Fool ถ้าใช่คุณก็ไปต่อถ้าไม่ใช่คุณก็อย่าฝืนเพราะถ้าคุณฝืนทุกอย่างมันก็จะเข้าอีหลอบเดิมอะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบเพราะอะไรเพราะตัวคุณฝืนไงเพราะตัวคุณไม่เป็นตัวของตัวเองไงเพราะตัวคุณเองกำลังเอาใจไปผูกติดกับเขาจนเกินไปนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะมันเลยทำให้ทุกอย่างดูเหนื่อยดูล้าไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเรามีอิสระต่อใจในการที่เราไม่เอาใจไปผูกติดกับเขาเกินไป บางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากว่าที่เป็นนะครับถ้าเราไม่ใช้อารมณ์เกินไปนะครับไม่ใช่ว่าเออเหมือนเขาไม่ดีอะไรเราก็คิดว่าเราไปก็ได้เราไม่เราไม่งอก็ได้อันนี้ก็เกินไปเนาะอะไรแบบเนี้ยเราต้องแบบ balance สมดุลให้ดีก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับมีไพ่ The Fool มาพยายามทำอะไรให้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองมากๆอย่างที่บอกแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังมากกว่าที่คิดมากกว่าที่เป็นแน่นอนเพราะว่าเรามีคุณค่าในใจเรามีความรู้สึกที่มันเป็นความ happy โดยเฉพาะผู้หญิงควรมีอิสระต่อใจอย่าเอาใจไปผูกติดกับผู้ชายเกินไปนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเหมือนกับสะกดข่มคุณมากกว่านี้เออแต่ถ้าเกิดคุณยังเอาใจไปผูกติดนั่นแปลว่าคุณยอมให้เขาเองนะครับแล้วพอเขาเยอะกับคุณเขาแบบทำร้ายคุณนั่นแปลว่าคุณเป็นคนเปิดประตูให้เขาทำในสิ่งที่ควรทำแบบนั้นเป็นต้นเนาะ นี่ก็อยากจะบอกว่าเห็นไหมบางทีอ่ะผู้ชายไม่ได้เป็นฝ่ายผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีคุณนั่นแหละเป็นคนเปิดประตูให้เขาน่ะทำร้ายคุณก่อน อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะแค่อยากบอกผู้หญิงว่าให้เข้มแข็งกว่านี้นะครับรักตัวเองให้มากกว่านี้อย่าเอาใจไปผูกติดกับเขามากเกินไปจริงอยู่ว่าคู่ล่ะเราต้องผูกติดกัน ห้าสิ สิบห้าสิบ แต่เราต้องเหลือพื้นที่ให้กับตัวเองด้วย รักตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้ชายยังไงเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเขาเองอยู่แล้ว มีไพ่ The Emperor เห็นไหม The Emperor เนี่ยแปลว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเขาอยู่แล้ว เราควรต้องเคารพในในตัวของเขานะครับ เราควรปฏิบัติในสิ่งที่เราควรปฏิบัติในในสิ่งที่เราแบบทำได้อะแต่อะไรที่มันเหนือกว่านั้น อะไรที่มากกว่านั้น อะไรที่เขาเอาเปรียบเรา เราอย่าทำ เพราะว่าการเปิดประตูให้เขาทำในสิ่งเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่คุณรับเขามานะครับ แล้วคุณยอมเขาเอง แล้วทุกอย่างมันก็จะต้องยอมไปแบบไม่มีวันจบ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราเอาเปรียบ ถูกเอาเปรียบเหลือเกิน เพราะว่าเราเปิดประตูให้เขาทำในสิ่งเหล่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็ตามเขาตลอดเวลา มันเลยทำให้ทุกอย่างดูไม่มีค่าในสำหรับเขานะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณกำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างเกินไปอะ เขาก็รู้สิว่าโอเค คุณคือของตายเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมีอะไรเขาคุณก็ตามแบบนั้นอะ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ เขามั่นคงกับ คือเขามีความรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับเขาไง เขาเลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาขาดในสิ่งเหล่านั้น แต่เขาสิไม่ได้ทำความมั่นคงให้คุณเลย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังโหยหาเขาอยู่ตลอดเวลา เขาเลยรู้สึกว่าเขาเป็น เขาเขาอยู่เขาอยู่ในลักษณะของความว่ายืนเหนือคุณอะเพราะอะไร เพราะตัวคุณเองกำลังทำให้เขาอะอยู่ข้างบนแล้วเราอะเป็นข้างล่าง ที่เราต้องเรียกร้องเขาอยู่เสมอ นั่นแปลว่าเขารู้แล้วว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร นั่นคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมีระยะห่างกันบ้าง อดทนบ้าง รอคอยบ้าง ทำให้ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามเกมในสิ่งที่มันควรจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เราไม่รู้หรอก เราไม่ได้มา มา มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มา มาชี้โพงให้กระรอก ไม่ได้มาทำให้คุณกับเขาแตกความสามัคคีหรือแตกความรักความสัมพันธ์ ผมทำให้ตัวคุณอะมารู้จักความรู้สึกในสิ่งต่างๆ หรือว่าพยายามมีคุณค่าในจิตใจนะครับ อดทนรอคอย คุณต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็ง คิงถือเหรียญ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะครับ คิงถือเหรียญ แปลว่าผู้หญิงก็ได้ แต่แปลว่าคุณต้องมีความหนักแน่น ความมั่นคงมากกว่านี้นะครับ แล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ สิบ เหรียญ กับไพ่หนึ่งเหรียญ สิบ เหรียญกับหนึ่งเหรียญเนี่ย มันเป็นคุณค่าที่คุณจะได้ มันเป็นสิ่งที่คุณมี มันเป็นสิ่งที่คุณได้รับอยู่แล้ว เพียงแต่คุณต้องรู้จักนะครับ ว่าเราต้องรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ โดยที่เราต้องรักษาในลักษณะของคุณภา คุณภาพความรู้ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองให้มากกว่านี้ แล้วตัวคุณจะมีความสุขนะครับ และคุณจะได้ คอมมิตเมนต์ คุณจะได้ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ และคุณจะมีข่าวดีนะครับ แบบนี้ข่าวดีของการที่คุณจะได้มั่นหมายแต่งงานก็ได้ หรือเป็น คอมมิตเมนต์ ก็ได้ เป็นความสุขการเป็นครอบครัวก็ได้ แบบนั้นเป็นต้นนะครับ คุณน่ะมีไพ่ตายนะครับ ที่เอาชนะเขาได้นะ กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เอาชนะใจนะ ไม่ใช่เอาชนะด้วยการแบบเหมือนเล่นเกมต่อกัน อันนี้ไม่ใช่เนาะ มีไพ่หนึ่งดาบเกิดขึ้นคือชัยชนะความสำเร็จเข้าข้างคุณแน่นอน ถ้าตัวคุณเองพยายามรักตัวเองมีคุณค่าในใจของตัวเองมากขึ้น และพยายามอย่าเซนซิทีฟเกินไปนะครับ และอย่าวิตกกังวลจนเกินไป ทุกอย่างมันมีทางออกและทางแก้ แค่คุณต้องศึกษาเรียนรู้และเข้าใจนะครับ กับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ ปรับ mindset มากกว่านี้ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุขความสมหวังมากกว่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ